สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ เรามาเก็บรายละเอียดกันต่อค่ะสามบุปผาลิขิตฝันนะคะ ตอนที่ 29 แล้วนะคะ เอาละค่ะ ก็มาลุ้นให้นางเอกได้ร้านนะคะภัตตาคารสักทีนะคะ เมื่อทั้งสามสาวแล้วก็อาจารย์ตู้เนี่ยพิมพ์ลายนิ้วมือลงในสัญญาเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ตู้ก็ให้เก็บสัญญาไว้คนละฉบับ และเถ้าแก่หอชมจันทร์ก็มอบใบเสร็จรับเงิน600กวน ให้แก่เจ้าพานเอ๋อตู้ฉางเฟิงบอกพวกนางว่าอีก600กวนก็จ่ายภายใน7วันตามสัญญา แล้วหอชมจันทร์ก็จะเป็นของพวกท่านโดยสมบูรณ์แล้ว ทุกคนต่างก็ยิ้มระรื่นด้วยความดีใจ ทางด้านของกู้เฉียนฝานตอนนี้ เขาแวะพักมาที่ประตูทางเข้าตรงจริง แต่อาการของเขานั้นค่อนข้างหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาแวะพักแล้วก็กระอักเลือดออกมาอีก ตอนนั้นเซียวเหวยก็ได้เข้ามาทักถามเขาว่า ท่านเป็นอะไรไปนะเฉียนฝานก็ไม่ตอบ ทำท่าจะเดินหนี แต่เซียวเหวยก็ห้ามเอาไว้บอกว่าพี่ใหญ่ ข้าอุตส่าห์มีโอกาสคุยกับท่าน กู้เฉียนฝานกลับตอบเขาว่าอย่าเรียกข้าแบบนี้ พร้อมกับค่อยเดินหนี เซียวเหวยก็พูดตามว่ารู้สึกว่าการแต่งงานของท่านกับเจ้าพ่านเอ๋อจะเกิดอุปสรรคใช่ไหม เลยดื่มเหล้าย้อมใจไปเยอะ ในฐานะผู้บังคับบัญชาหน่วยมหาดเล็กพิเศษ ไม่คิดเลยท่านจะละเมิดกฎไปดื่มเหล้าไม่กลัวโดนลงโทษหรือไง กู้เฉียนฝานค่อยๆหันมามองเขาแล้วถามว่าเจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าเกิดเรื่องขึ้นระหว่างข้ากับนาง เสี่ยวเหวยยิ้มอย่างได้เปรียบเอ่ยว่าข้าก็ย่อมรู้สิเพราะข้าเป็นคนสืบหาเบื้องหลังชาติตระกูลของเจ้าพ่านเอ๋อออกมาไง นางช่างน่าสงสารจริงๆ เป็นคุณหนูในจวนขุนนางอยู่ดีๆ ก็ตกอับมาเป็นนางคณิกาไปได้ นั่นก็เพราะพ่อของนางเจ้าเซียน หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนกองทัพชายแดน10 กว่าปีก่อนตอนราชสำนักเจรจาสงบศึก กลับส่งทหารไปช่วยชาวบ้านโดยพลการ โดยถูกฝ่ายตรวจตากล่าวโทษ รับโทษหนักภัยพิบัติเกี่ยวพันถึงครอบครัว แล้วคนที่ถวายรายงานนั่นจะเป็นใครไปล่ะ ท่านพ่อของเราที่เป็นราชเลขาธิการในตอนนั้นอย่างไร เจ้าเซียนรักชาวบ้านเหมือนลูก เก่งทั้งบุญและบู เป็นขุนนางที่ดี ตายในระหว่างถูกเนรเทศ ช่างไม่เป็นธรรมจริงๆ แต่เนี่ยโทษใต้เท้าเซียวไม่ได้เหมือนกัน ยังไงซะตอนนั้นเจ้าเซียวขัดพระบัญชาก่อน เกือบจะล้มแผนเจรจาสงบศึกใต้เท้าเซียวกล่าวโทษตามกฎหมาย ก็ถือว่าเป็นความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ข้าเสียดาย พี่ใหญ่ของข้าแล้วล่ะ ว่าที่พ่อตาดันตายด้วยน้ำมือพ่อของตัวเอง มีความแค้นอย่างลึก มากั้นขวางเรื่องแต่งงานนี้จะจบลงอย่างไรนะ กู้เฉียนฝานทนฟังไม่ได้จึงใช้มือกระชากที่อกเสื้อของเขาแต่เขาก็หาได้เกรงกลัวไม่บอกให้ปล่อยก่อนเพราะยังมีเรื่องสนุกจะเล่าอีกเขาบอกอีกว่าท่านรู้หรือไม่ใครเป็นคนเอาหนังสือเกี่ยวกับเจ้าเซียนไปวางไว้ที่โต๊ะท่านไม่ใช่ข้าหรอกแต่เป็นท่านพ่อของเราต่างหากเมื่อกู้เชียนฝานได้ยินดังนั้นจึงหวนคิดไปถึงคราวที่เขาไปขอความช่วยเหลือใต้เท้าเซียวบอกเขาเองว่าให้คนไปสืบเรื่องของเจ้าพานเอ๋อแล้วเขานิ่งไปสักพักก่อนจะค่อยๆเดินหนีออกมาแต่เซียวเหวยก็ยังตามมาอีกเอ่ยตามหลังเขาว่าผู้บัญชาการหน่วยมหาดเล็กพิเศษรู้ไหมว่าตอนนี้ท่านสะบักสะบอมแค่ไหนทำไมท่านถึงโง่ขนาดนี้ท่านถึงคิดว่าเขาจะปล่อยให้ท่านแต่งงานกับเจ้าพานเอ๋ออย่างนั้นหรือเมื่อก่อนเขาไม่ให้ต่อไปก็ไม่มีทางให้เช่นกันในสายตาของเขาไม่ว่าจะเป็นท่านหรือข้าหรืองานแต่งของเขาเองล้วนเป็นแค่เครื่องมือที่แสวงหาประโยชน์เขาจะไปอนุญาตให้ท่านแต่งกับแม่ค้าแถมยังเคยเป็นนางคณิกามีความแค้นทางสายเลือดกับเขาได้อย่างไรกู้เชียนฝานทนไม่ไหวต่อยปากเซียวเหวยไปหนึ่งครั้งแล้วบอกว่าข้าไม่ยอมให้เจ้าพูดถึงนางแบบนี้เซียวเหวยเอ่ยตอบว่าได้ไม่พูดก็ได้งั้นก็มาพูดเรื่องของพ่อเราต่อเถอะข้าแค่บอกเรื่องที่ตรวจสอบให้เขารู้หากเขาอยากให้ท่านทำตามใจตัวเองได้จริงๆก็แค่เช็ดล้างร่องรอยเรื่องนี้ให้สะอาดหมดจดไม่ปล่อยให้ท่านรู้ไม่ทำให้ท่านลำบากแต่เขาก็ไม่ทำเขาแค่แกล้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยัดเอกสารนั่นมาตรงหน้าท่านอย่างเงียบๆคนซื่อสัตย์แบบท่านยังมีหน้าไปเผชิญหน้ากับเจ้าพานเอ๋อได้ยังไงเพราะฉะนั้นท่านต้องไปจากนางกูเฉียนฝานนิ่งฟังที่เซียวเหวยพูดแล้วก็นึกถึงตอนที่เขาไปบอกใต้เท้าเซียวว่าอีกไม่นานเขาจะแต่งงานแล้วและอย่าคิดขัดขวางพวกเขาเซียวเหวยพูดอีกว่าตอนที่ท่านเสียใจอ่อนแอและเป็นทุกข์เขาพ่อที่แสนเมตตาคนนี้มักจะมาปรากฏตัวตรงหน้าปลอบใจสักหน่อยท่านก็เหมือนคนจมน้ำที่ขวาขอนไม้ใกล้ตัวเอาไว้แล้วไปจากเขาไม่ได้อีกแล้วท่านก็จะกลายเป็นลูกชายที่เก่งที่สุดของเขาไม่ต่อต้านเขาอีกต่อไปช่วยให้เขารักษาตำแหน่งเลขาธิการอาวุโสในราชสำนักได้อย่างมั่นคง ฮ่าฮ่าฮ่านี่คือท่านพ่อของพวกเรามากด้วยแผนการวางแผนรอบคอบรัดกุมกู้เฉียนฝานค่อยๆมองหน้าเขาแล้วถามว่าแล้วมาเล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟังทำไมแล้วทำท่าจะเดินหนีออกไปแต่เซียวเหวยก็คว้าแขนเขาไว้อีกบอกว่าเพราะข้าอิจฉาท่านเกลียดท่านทั้งๆที่ข้าสกุลเซียวข้าสิเป็นลูกภรรยาเอกแต่ในสายตาของเขามีแต่ท่านที่คู่ควรเป็นลูกชายของเขากู้เฉียนฝานไม่อยากฟังต่อสะบัดแขนเขาออกอย่างแรงแล้วก็เดินออกมาแต่เซียวเหวยก็ยังตะโกนตามหลังว่า ข้าก็แค่ต้องการยุแยงให้พวกท่านพ่อลูกแตกคอกันเป็นอย่างไรล่ะท่านคิดว่าเขามีหัวใจมีความรู้สึกหรือไม่มีหรอกอะไรอะไรเขาก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นอะไรอะไรก็วางแผนได้ทั้งนั้นหลังจากกู้เฉียนฝานออกมาจากที่พักม้าก็ให้ม้าเดินไปจนเกือบถึงบ้านของเจ้าพานเอ๋ออาการของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆแทบจะหมดสติภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก็คือประตูหน้าบ้านของนางที่ผ้ามัวเหลือเกินแล้วเขาก็หมดสติไปก่อนส่วนภายในบ้านเจ้าพานเอ๋อนางตื่นมากลางดึกนางฝันร้ายเกรงว่าเขาอาจจะมีอันตรายอีกนางภาวนาในใจขอพุทธองค์และเทพทั้งหลายรวมทั้งวิญญาณพ่อแม่ของนางให้ช่วยคุ้มครองเขาด้วยอย่าให้เขาเป็นอะไรเลยและกลับมาอย่างปลอดภัยทันก่อนภายใน7 วันนี้ด้วยด้านกู้เฉียนฝานที่หมดสติอยู่บนหลังม้าโชคดีที่ม้าตัวนั้นเป็นม้าฝึกของหน่วยมหาดเล็กพิเศษจึงค่อยๆพาเขาเดินมาจนถึงหน่วยมหาดเล็กพิเศษลูกน้องในหน่วยเขาจึงรีบพาตัวเขามานอนพักและให้ท่านหมอมาดูอาการโดยสั่งให้ทุกคนปิดเรื่องนี้ให้เงียบอย่าให้แพร่งพรายให้ใครรู้กู้เฉียนฝานจึงมาสลบอยู่ที่หน่วยมหาดเล็กอีกครั้ง ทางด้านของอินจางตอนนี้นางเมอลอยจนทำสายผีผาบาดมือตัวเองเซินรูจัวเมื่อเห็นดังนั้นก็รีบมาเอาอกเอาใจให้คนไปตามหมอมาทำอย่างกับเป็นเรื่องราวใหญ่โตนางบอกว่าเรื่องแค่นี้เองนางเจอเป็นประจำอยู่แล้วแต่เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เจ้าติดตามข้าแล้วข้าต้องดูแลเป็นอย่างดีเขาถามว่าที่ท่านเหม่อลอยเป็นเพราะเจ้าพานเอ๋อที่ส่งคนมาหาคราวก่อนใช่หรือไม่นางน่ะเป็นแม่ค้าเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆในเมื่อเจ้าตัดขาดจากนางแล้วก็ให้อยู่ห่างๆนางไว้จะดีกว่าอินจางเมื่อได้ยินก็ไม่พอใจรีบโต้ตอบไปว่านางเป็นแม่ค้าแล้วจะเป็นไรไปข้ากับนางร่วมเปิดโรงน้ำชาด้วยกันท่านเองก็รู้สึกว่าข้ามากด้วยเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันด้วยใช่หรือเปล่าเขาแซงทำเป็นถอนหายใจถามนางว่าจนป่านนี้แล้วยังจะปกป้องนางอีกหรืออินจางไม่พอใจลุกขึ้นหันหลังให้เขาและบอกว่าต่อให้ข้าจะเกลียดนางก็เป็นเรื่องระหว่างข้ากับนางไม่ต้องให้คนอื่นมาพูดถึงความผิดพลาดของนาง เขาแซงทำเป็นงอนถามว่าข้าเป็นคนอื่นงั้นหรือ นางจึงตอบว่าหากท่านไม่ใช่คนอื่นแล้วเมื่อครูท่านบอกว่าในเมื่อเจ้าติดตามข้ามาแล้วนั่นหมายความว่าอย่างไร เสินหลางช่วงนี้ท่านดีกับข้ามากทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ไม่มีขาดตกบกพร่องแต่ข้ายังอยากถามท่านอยู่ในใจท่านนั้นเห็นข้าเป็นลี่จูหรือฮูหยินในอนาคตของท่านกันแน่เขารีบยิ้มแล้วพูดเอาอกเอาใจนางว่าต้องเป็นอย่างหลังสิเจ้ายังสงสัยข้อนี้อีกหรือทุกคนในจวนต่างก็รู้และล้วนเรียกเจ้าว่านายหญิง อินจางหันหน้าหนีแล้วเอ่ยว่าถ้างั้นเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ล่ะเขาบอกว่าข้ากำลังจะหารือกับเจ้าเรื่องนี้พอดีก่อนที่เราจะแต่งงานกันเจ้าต้องเป็นไทเสียก่อนแต่ว่านางถามว่าทำไม เมื่อก่อนนี้จึงบอกว่าสามารถช่วยข้าเป็นไทได้อย่างง่ายดายอย่างไรเล่าเขาก็อ้างเหตุผลว่าที่จริงมันไม่ได้ง่ายดายอย่างนั้นต้องหาเหตุผลพูดให้เข้าท่าหากไม่ใช่เพราะแต่งงานหรือเพราะอายุมากหรือได้รับรางวัลจากราชสำนักหากข้าแค่อยากรับเจ้าเป็นอนุก็แค่แจ้งกรมสังคีตก็จบแล้วแต่ข้านั้นอยากให้เจ้าเป็นเมียเอกทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนมิเช่นนั้นจากที่จะปล่อยตัวก็อาจกลายเป็นว่าเจ้าก็จะลืมตาอ้าปากด้วยไม่ได้ฉะนั้นจึงคิดเข้าหาผู้ใหญ่ให้พวกเขาชื่นชอบนางสร้างชื่อเสียงให้เจ้าจนได้รับรางวัลจากราชสำนักตอนนั้นก็หาครอบครัวใหญ่รับเจ้าเป็นบุตรบุญธรรมก่อนขอตัวเป็นไทยแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยแต่งงานกันนางถามว่าข้าจะต้องทำอย่างไรบ้างเขาก็บอกว่าจากนี้ไปเจ้าก็แค่ติดตามข้าออกงานบ้างให้ไต่เท้าทั้งหลายได้เห็นเพื่อจะช่วยส่งเสริมเจ้านางถามว่านางต้องไปเอาใจขุนนางพวกนั้นด้วยหรือเขาบอกว่าก็แค่ไปเล่นผีผาเอาใจพูดเยินยอคำสองคำเท่านั้นไม่ต้องห่วงหรอกเพื่ออนาคตของเราเจ้าอดทนเอาไว้นางจึงพยักหน้ารับเพราะคิดว่าจะเป็นหนทางที่ได้ความเป็นไทและเป็นแค่ภรรยาเอกของเขาที่ซีจิงโอหยางฉีพยายามจะเข้าพบใต้เท้าฉีมู่ให้ได้แต่คนรับใช้ของเขาก็ขวางเอาไว้อ้างว่าใต้เท้านั้นไม่อยู่แต่โอหยางก็ได้ยินเสียงผีผาที่เขาดีดจึงเอ่ยว่าเจ้านั้นโกหกใต้เท้าอยู่ข้างในและกำลังดีดผีผาอยู่ไปเรียนใต้เท้าฉีจงเฉินอีกครั้งหนึ่งว่าข้ามีภาพงานเลี้ยงที่เขาต้องการหากเจ้ายังขวางอยู่อย่างนี้ต่อให้มี9ชีวิตก็ชดใช้ไม่หมดเมื่อคนรับใช้ไปเรียนฉีมู่ตามนี้เขาจึงได้เชิญตัวโอหยางฉีมาในทันทีที่บ้านของสาวๆตอนนี้ค่ำแล้วสารเหนียงกลับเข้ามาปุ๊บเจ้าตีก็รีบวิ่งหาถามปั๊บว่าเจอตัวเฉินเหรียญหรือไม่นางส่ายหัวบอกว่าทั้งท่านแม่และพี่สาวของเขาก็ไม่รู้เช่นกันว่าเขาจะกลับเมืองหลวงเมื่อไหร่ เจ้าตีเอ่ยอย่างตระหนกว่าแล้วจะทำอย่างไรดีพรุ่งนี้ต้องจ่ายอีก600กวนงวดสุดท้ายแล้วตอนนี้ไม่เห็นแม้แต่เงาพี่เขยกู้ถ้าไม่มีเงินแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงหอชมจันทร์หรอกโรงน้ำชาเองก็ต้องถูกยึดไปด้วยซานเหนียงบอกว่าเรื่องนี้ข้ารู้ดีตอนนี้ได้แต่ฝากความหวังไว้ที่เจ้าพานเอ๋อคนเดียวแล้วพูดเสร็จก็เห็นพานเอ๋อเดินเข้าบ้านพอดี ซานเหนียงรีบกระซิบบอกเจ้าตี้ว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรอีกประเดี๋ยวเจ้าห้ามบ่นเด็ดขาดเรื่องกรรมสิทธิ์โรงเรือนในตอนแรกเราสามคนตัดสินใจร่วมกันจะต่อว่านางคนเดียวไม่ได้เงินหลายสิบกวนของเจ้าวันหน้าข้าจะหามาคืนให้เองเจ้าตี้ตอบว่าพี่ซานเหนียงท่านเห็นข้าเป็นคนอย่างไรแม้ข้าจะเรียนหนังสือมาน้อยแต่ข้าก็รู้คำว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมทนมันเขียนอย่างไรซานเหนียงตีมือนางเบาๆบอกให้หยุดพูดก่อนจากนั้นก็เดินเข้าไปหาพานเอ๋อกันถามว่าเป็นอย่างไรบ้างพานเอ๋อตอบมาอย่างหมดแรงว่าที่ที่ควรไปก็ไปมาหมดแล้วถามคนในหน่วยมหาดเล็กพิเศษแต่พวกเขาก็บอกแค่ว่าเขาไม่อยู่ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่แล้วก็เอ่ยว่าตอนนี้ข้าทำให้เจ้าสองคนลำบากแล้วและยังคิดว่าเฉียนฝานจะกลับมาข้าคิดว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นซานเหนียงจึงรีบเอ่ยว่าข้าก็เชื่อว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขาเป็นคนของหน่วยมหาดเล็กพิเศษอาจถูกฝ่าบาทสั่งให้ไปทำเรื่องสำคัญอะไรแล้วเจ้าอย่ามาพูดกับข้าว่าทำให้เดือดร้อนอะไรตอนแรกที่ข้ากระโดดน้ำตายไม่มีเงินติดตัวสักแดงเหลือแค่เสื้อผ้าชุดเดียวตอนหลังทั้งโรงน้ำชาและเงินทองล้วนเป็นที่พวกเราค่อยๆหามาในเมื่อเป็นเงินที่หามาได้มีได้ก็ต้องมีเสียเสียไปหมดตัวอย่างมากก็แค่เริ่มต้นใหม่เจ้าตี้ก็พูดเสริมว่าใช่แล้วเงินนี้ข้าเองก็ไม่เสียดายแล้วพี่พานเอ๋อจะเสียดายทำไมกันพานเอ๋อขอบคุณทั้งสองคนแล้วบอกว่าพรุ่งนี้นางจะลองไปคุยกับเฒ่าแก่หอชมจันทร์ดูจะลองขอผ่อนผันไปสัก 2-3 วันทางด้านของโอหยางฉุยเมื่อเขาเข้าพบใต้เท้าฉีมู่ก็รีบนำภาพวาดงานเลี้ยงออกมาให้ดูแล้วบอกว่าได้ยินว่ามีชื่อแม่นางน้อยสูงศักดิ์ในวังที่ชื่อว่าหลิวว่านก่อนนางจะเข้าวังก็ได้ไปเป็นอนุคนโปรดของเชี่ยเฉียทูตคุมขุนส่งของถนนสีฉวน เช่นนั้นนางก็ไม่อาจหนีพ้นความผิดที่หลอกลวงฝ่าบาทและขโมยตำแหน่งฮองเฮาแต่ใต้เท้าฉีแซงเอ่ยว่าเจ้าช่างบังอาจที่ใส่ร้ายฮองเฮาเจ้าควรจะได้รับโทษอย่างไรดีโอหยางเดินมาม้วนภาพเก็บตามเดิมก่อนจะคุกเข่ายื่นภาพนั้นให้แก่เขาเอ่ยว่าข้าน้อยเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกต้องกลัวอันตรายอะไรอีกแต่ใต้เท้าท่านเป็นขุนนางตงฉินต้องพ่ายแพ้ต่อขุนนางกังฉินพวกวังหลังแบบเซียวซินเยี่ยนง่ายๆได้อย่างไรกันข้าน้อยยินดีนำภาพนี้พร้อมทั้งชีวิตข้ามอบให้ใต้เท้าขอถวายตัวรับใช้ ฉีมู่เอ่ยว่าก่อนจะรับสุนัขต้องคิดดูก่อนว่าจะใช้เนื้ออะไรเลี้ยง มีหนำซับสุนัขตัวนี้ยังเคยผิดใจกับสกุลเกาอีกด้วย เขารีบตอบว่าเพราะก่อนหน้านี้ข้าเคยผิดใจกับสกุลเกา ต่อไปจึงจะขอภักดีต่อท่านใต้เท้าตลอดไป ขอแค่ท่านช่วยให้ข้าพ้นจากตำแหน่งเน่าๆของกงกวนๆนี้ทำให้ข้ากลับเป็นขุนนางมือสะอาดอีกครั้งกลับสู่ตรงจริง ไม่ต้องพูดถึงว่าจะกินเนื้ออะไร ต่อให้ข้าต้องกินดินข้าน้อยก็จะไม่ลังเล ฉีมู่จึงเอ่ยว่างั้นก็พอดีเลย ข้าเพิ่งเปลี่ยนดินกระถางใหม่ เจ้าลองกินให้ข้าดูหน่อยสิ โอหยางหันไปที่กระถางต้นไม้ ค่อยๆคานสี่ขาเข้าไปช้าๆ แล้วเอื้อมมือไปหยิบดินในกระถางเข้าปากอย่างสะอิดสะเอียน ใต้เท้าฉีมู่เห็นดังนั้น จึงเรียกเด็กรับใช้เข้ามาหาให้ดึงป้ายประจำตำแหน่งส่งให้แล้วบอกให้ไปหาเป่าอี้ ส่งข้อความว่าฝ่าบาทไม่ได้เจอเขาไม่รู้เขาเป็นอย่างไรบ้าง หากวันพรุ่งนี้เขายังมองข้ามความหวังดีของคนอื่น ไม่รับราชโองการแต่งตั้งจากรองเจ้ากรมโอหยาง ข้าก็จะไม่ถือสาที่จะเปลี่ยนเป่าอี้ที่เชื่อฟังยิ่งกว่า แล้วหันมาทางโอหยางบอกว่าหากเจ้าช่วยข้าคว่ำหลิวฮองเฮากับเซียวสินเยี่ยนได้จริงๆงั้นเนื้อในวันข้างหน้าจะอร่อยขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นโอหยางก็ค่อยๆเดินออกมาหาด้านนอก จือหมิงก็ทักว่าปากของท่านเป็นอะไร แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ ยังคงพูดสลับกับการเห่าหอนเป็นหมา ไปว่าเราจะได้กลับตรงจริงแล้ว แค่ถูกแย่งกระดูกไปหนึ่งชิ้นจะเป็นไรไปเล่าแล้วก็หัวเราะชอบใจราวกับคนบ้า วันต่อมาทางเจ้าพานเอ๋อก็ไปขอร้องเฒ่าแก่หอชมจันทร์ว่าขอเวลานางอีกสัก2 วันสำหรับการวางเงินงวดสุดท้าย ท่านก็รู้ว่าพวกข้ามาจากเฉียนถัง การขนเงินมานั้นเป็นเรื่องลำบาก จึงขอเวลาเพิ่มอีกหน่อยแล้วก็ยินดีจะจ่ายดอกเบี้ยตามเวลาที่เพิ่มด้วย แต่เฒ่าแก่ก็ไม่ยอมบอกว่าในสัญญาระบุไว้ชัดเจน แล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าพวกนางจะขนเงินมาจากที่ไหน เอาเป็นว่าหากยังไม่สามารถนำเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายได้ เขาคงต้องยึดเงินงวดแรกเอาไว้ นางจึงเอ่ยว่าได้ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็ต้องคืนครึ่งหนึ่งของงวดแรกมาให้เราตามสัญญาเช่นกัน เฒ่าแก่หัวเราะแล้วเอ่ยว่าได้ แต่ตอนนี้ข้าไม่สะดวกที่จะคืนเงินในสัญญาระบุเพียงว่าเจ้าต้องจ่ายงวดสุดท้ายภายใน7 วัน แต่ไม่ได้ระบุไว้ว่าข้าต้องคืนครึ่งหนึ่งให้เจ้าภายในเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าข้าจะค่อยๆทยอยคืนให้ภายใน1 ปีก็แล้วกัน เจ้าพานเอ๋อเดือดดาลมากที่ถูกเขาโกงซึ่งหน้าแบบนี้ เขายังเอ่ยว่าหากเจ้าไม่พอใจจะไปฟ้องที่ศาลก็ได้ แต่บอกไว้ก่อนว่าต่อให้ไปศาลพวกนั้นก็ทำอะไรข้าไม่ได้ เพราะสัญญาเขียนไว้ตามนี้ว่าแล้วก็หัวเราะเยาะชอบใจ พานเอ๋อรีบเดินทางมาหาตู้ฉางเฟิงทันทีเพื่อขอคำแนะนำ เขาขอโทษที่ไม่ได้ดูรายละเอียดให้แน่ชัด ในฐานะคนกลาง เขาก็มีส่วนผิดด้วย แล้วเสนอว่าเขาจะขอร่วมรับผิดชอบด้วย เขาจะรวบรวมทรัพย์สินเอาไปวางไว้โรงจำนำก่อน น่าจะได้ราวๆ300 กวน และให้นางลองไปถามโรงรับจำนำอีกที เพื่อขอต่อเวลาการจำนำโรงน้ำชา และขอเพิ่มเงินเป็น300 กวน ดังนั้นพ่านเอ๋อก็จึงเดินทางมาหาคุณชายฉือ เพราะรู้ดีว่าเขามีสิทธิ์สั่งการโรงรับจำนำได้ เมื่อคุณชายฉือรู้ว่าพ่านเอ๋อมาหาก็ดีใจใหญ่ ที่นางจะยอมมาอ้อนวอนเขาแล้ว เขารีบฝึกเก๊กท่าต่างๆนานา เพื่อจะให้ดูเกรงขามเวลาอยู่ต่อหน้านาง เหอซือพาพ่านเอ๋อมาหาคุณชายฉือที่สวนด้านหลัง ระหว่างทางก็บอกนางว่าคุณชายของเขานั้นเหมือนเด็กๆ เขาไม่เป็นผู้ใหญ่ในใจ ยังสะสมความแค้นไว้มาก หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะสร้างปัญหาให้กับท่าน ท่านก็อดทนไว้มาก ยอมให้หน่อย ไม่แน่ว่าเรื่องนี้อาจจะมีโอกาสพลิกผันได้ พานเอ๋อขอบคุณเขาที่แนะนำแล้วเอ่ยว่า อยู่ใต้ชายคาคนอื่นจำต้องก้มหัวข้ารู้ดี พอนางมาถึงโถงด้านหลัง ก็เห็นคุณชายฉืออยู่ในสวน เขาแซงทำเป็นกำลังยุ่งอยู่กับนกขุนทองที่เลี้ยงเอาไว้ ส่วนพานเอ๋อยืนอยู่ที่โถงด้านหลัง เอ่ยออกไปว่า ก่อนหน้าข้าล่วงเกินท่านไว้มาก แต่ความแค้นพึงละมิพึงผูก รบกวนท่านเห็นแก่มิตรภาพครั้งเก่า ผ่อนผันให้เราอีกสัก 2-3 วัน คุณชายฉือแซงไม่สนใจนางเอ่ยออกมาว่า มิตรภาพงั้นหรือ ระหว่างเรามีมิตรภาพอะไร อะไรต่อกันหรือ มิตรภาพที่แย่งตะกร้อของข้าหรือมิตรภาพที่ชนะพนันข้า เจ้ามีกู้เฉียนฝานอยู่ทั้งคนไม่ใช่หรือ เขามีเงินมีกองกำลังไม่ใช่หรือไง ยังจะมาขอร้องข้าอีกทำไมกัน นางหันหน้าไปทางอื่น พยายามจะข่มความเสียใจเอาไว้ คุณชายฉือหันไปเล่นกับนกแล้วพูดกับนกออกมาว่า อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ตอนนี้เจ้าหัวเดียวกระเทียมลีบแล้วสินะ เขาเตะเจ้าทิ้งแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วทำไมเจ้ายังไม่ยอมแพ้หรือไง แล้วก็แซงพูดมาทางนางว่า ผู้ชายก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ตอนที่รักเจ้าก็รักจริงๆ แต่ถ้าเกลียดแล้วก็เหมือนพวกเนี้ย ปราดเดียวก็หายไปไม่เหลือเงา แต่พานเอ๋อก็ยังเถียงกลับไปว่า กู้เฉียนฝานไม่ใช่คนเช่นนั้น คุณชายฉือจึงเอ่ยว่าเจ้าก็เป็นคนฉลาดหลักแหลมมิใช่หรือ ทำไมมาถึงขั้นนี้แล้วก็ยังเลอะเลือนอยู่อีก ข้ากับกู้เฉียนฝานไม่ได้เพิ่งรู้จักกัน ขอเพียงเขายังเหลือเยื่อใยกับเจ้าอยู่บ้าง เขาจะยอมตัดใจให้เจ้ามาขอโทษข้าแบบนี้หรือ นางจึงเอ่ยว่าถ้าเช่นนั้นขอให้ท่านเห็นแก่ข้าที่เสียเปรียบให้ข้ายืมเงินสัก300 กวนด้วยเถอะ คุณชายฉือเอ่ยว่าได้สิ คุกเข่าคำนับข้า3ที แล้วข้าถึงจะให้ ว่าแล้วก็หันหลังกลับไปอย่างไม่สนใจ เจ้าพานเอ๋อคิดอยู่สักครู่จึงยอมคุกเข่าลงคำนับเขา3ทีตามที่เขาต้องการตอนนั้นเด็กๆของเขามองนางอย่างเป็นห่วงเพราะรู้ว่าคุณชายของเขานั้นออกจะทำเกินไปสักหน่อย คุณชายฉือเองก็แอบหันมามองอย่างสะใจแต่พอนางบอกว่านางทำตามแล้วเขาก็อ้างว่าทำแบบลวกๆเกินไปยังไม่จริงใจพอนางจึงถามว่าแล้วจะให้ทำอย่างไรอีกเขาก็เอ่ยว่าข้ารู้เจ้าเคยอยู่ในวงดนตรีมาก่อนงั้นก็ร้องเพลงที่มีความหมายกล่าวถึงหญิงที่คิดถึงสามีให้ข้าฟังหน่อย พ่านเอ๋อพยายามอดทนให้มากเอ่ยไปว่าข้าไม่ถนัดเรื่องร้องเพลงแต่จะขอเป็นร่ายลำให้แทนเขาก็ตกลงทันทีว่าได้แล้วให้เด็กๆยกเก้าอี้มาให้เขานั่งดูการร่ายรำของนางพานเอ๋อเริ่มร่ายรำตามที่นางถนัดทำให้คุณชายฉือและลูกน้องต่างตาค้างตะลึงในท่วงท่าที่สวยงามของนาง นางเห็นกระบี่ปักอยู่ใกล้ๆแถวนั้นจึงหยิบมันมาช่วยในการร่ายรำด้วยลูกน้องคุณชายฉือต่างก็เอ่ยว่าข้ามองออกแล้วนางร่ำไห้คิดถึงสามีที่ออกรบนี่เองเมื่อแสดงจบนางก็ถามคุณชายฉือว่าพอใจหรือยังเขารีบเอ่ยว่าพอใจแต่ก็ต่อท้ายประโยคว่ากับผีอะไรนางเอ่ยว่าเมื่อพอใจแล้วรีบให้เงินตามสัญญามาเขาก็อ้างว่าเขาพูดว่าพอใจกับผีอะไรเล่านางก็โต้ไปว่าข้าได้ยินแต่ประโยคหน้าแล้วถามเขาว่ายังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมเขาจึงให้เด็กๆไปเอาตั๋วเงิน300กวนออกมาระหว่างนั้นก็ทำท่าจะนั่งรอแต่เด็กๆของเขายกเก้าอี้ออกไปแล้วทำให้เขานั้นนั่งหงายหลังลงกับพื้นอย่างเสียหน้าหันไปโวยวายลูกน้องว่าพวกเจ้ายกเก้าอี้ออกไปทำไมไม่บอกเขาสักพักลูกน้องคนที่เขาใช้ให้ไปหยิบตั๋วเงินมาก็นำมันมาให้นางแต่พอจะส่งให้นางเขาก็เปลี่ยนใจบอกว่าเงินเนี่ยไม่ใช่น้อยๆมีอะไรเป็นหลักค้ำประกันได้ไหมนางบอกว่าข้ามีภาพวาดอยู่2ภาพเขาก็เอ่ยว่าภาพวาดนั้นราคาจะสักเท่าไหร่กันแล้วบอกให้นางนั้นเข้ามาหาพอนางเดินเข้ามาใกล้เขาก็หันมายิ้มอย่างพอใจแล้วชี้ไปที่ปิ่นปากการังไฟบนหัวนางบอกว่าข้าจะเอาอันนี้เป็นของที่กู้เชียนฝานมอบให้เจ้าใช่ไหมข้าจะเอามัน พานเอ๋อคิดสักพักแล้วก็ตัดสินใจยื่นปิ่นนั้นให้เขาอย่างไม่เสียดายแต่พอเขาจะหยิบปิ่นก็บอกว่าในเมื่อกู้เชียนฝานไม่ต้องการเจ้าแล้วก็สู้มาเป็นคนรักของข้าดีกว่านะพร้อมกับจะเอื้อมมือมาจับแก้มนางแต่พานเอ๋อก็ยกมือขึ้นตบเขาเสียก่อนแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าคุณชายฉือเจ้าหน้าตาอัปลักษณ์แต่กลับฝันหวานยิ่งนักข้าเจ้าพานเอ๋อจะต้องมีสักวันที่มาทวงคืนความอัปยศในวันนี้ ว่าแล้วก็หันหลังเดินจากไป โดยไม่สนใจตั๋วเงิน300กวนของเขาเลย เมื่อนางออกไป คุณชายฉือก็ร้องห่มร้องไห้ใหญ่ที่ถูกหาว่าอัปลักษณ์เขาร้องไห้ซบกับอกของเหอซื่อราวกับเด็กน้อย พวกลูกน้องของเขาต้องรีบพัดวีเอาใจเขากันใหญ่ <laughs> คุณชายฉือนะคะเป็นสีสันจริงๆเลยค่ะ สงสารนางเอกจังเลยอ่ะพระเอกก็ป่วยอยู่นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คนเราเนาะโชคชะตาดวงตกเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ เดี๋ยวให้กำลังใจเจ้าพันเอ๋อนางเอกของพวกเราในตอนต่อไปตอนที่ 30 ค่ะ ในสามบุปผาลิขิตฝันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ